บุหรี่ไฟฟ้าต่างจากบุหรี่อย่างไร คำถามที่หลายคนสงสัยกันอยู่ เนื่องด้วยปัจจุบันมีเอกสารรายงานต่างๆมากมาย ที่ถูกตีแผ่สู่โลกโซเชียล ทั้งเห็นด้วยและก็ไม่เห็นด้วย วันนี้เราได้รวบรวมข้อมูลพร้อมทั้งวิเคราะห์ให้เห็นถึงข้อแตกต่างระหว่างสองสิ่งนี้ ส่วนคำถามที่ว่าบุหรี่ไฟฟ้าปลอดภัยกว่าจริงไหม เราควรเลือกใช้สิ่งใด คงต้องให้ท่านผู้ชมตัดสินใจกันเอง เราจะขอแบ่งเป็นสี่หัวข้อเพื่อง่ายต่อการทำความเข้าใจ หนึ่ง วิธีการทำงานและส่วนประกอบหลัก บุหรี่ เป็นยาสูบประเภทมวน ประกอบไปด้วยกระดาษห่อ ยาสูบ และก้นกรองบุหรี่ ที่ทำมาจากเส้นใยสังเคราะห์ บุหรี่ใช้วิธีการเผาไหม้จากความร้อน เพื่อระเหยนิโคตินจากใบยาสูบ ผ่านก้นกรองเข้าสู่ร่างกาย บุหรี่ไฟฟ้าเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการสูบบุหรี่รูปแบบใหม่ ผู้สูบจะได้รับสารนิโคตินจากกลไกไฟฟ้า ที่ทำให้เกิดความร้อนในรูปแบบไอน้ำ ระเหยเข้าสู่ร่างกาย แทนการเผาไหม้ โดยมีส่วนประกอบหลักๆคือ แบตเตอรี่ ตัวทำให้เกิดความร้อนหรืออะตอไมเซอร์ และน้ำยา น้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าจะประกอบไปด้วย หนึ่ง นิโคติน ซึ่งเป็นนิโคตินบริสุทธิ์ที่สกัดจากใบยาสูบ สอง โพรไพลีนไกลคอล คือตัวทำละลายที่นิยมใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆ เพื่อควบคุมความเสถียรของผลิตภัณฑ์ สาม กลีเซอรีน เป็นของเหลวที่ไม่มีสี ไม่มีกลิ่น มีความหนืด และมีรสหวาน สี่ สารแต่งกลิ่นและรสชาติ จะสรุปได้ว่าทั้งบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้ามีหน้าที่เหมือนกัน นั่นก็คือการมอบนิโคตินให้กับผู้สูบ แต่จะแตกต่างกันที่วิธีการนำนิโคตินเข้าสู่ร่างกายนั่นเอง บุหรี่ใช้วิธีการเผาไหม้จากความร้อน ซึ่งแตกต่างจากบุหรี่ไฟฟ้า บุหรี่ไฟฟ้านั้นใช้กลไกจากระบบไฟฟ้าเพื่อสร้างความร้อน ระเหยนิโคตินในรูปแบบไอน้ำเข้าสู่ร่างกาย ซึ่งเป็นวิธีที่อันตรายน้อยกว่านั่นเองค่ะ สอง นิโคติน
อยู่ในทุกช่วงเวลา
นิโคตินเป็นสารประกอบหลักอัลคาลอยด์ชนิดหนึ่ง ไม่มีสี สกัดจากใบยาสูบ มีฤทธิ์ส่งผลต่อสมองและระบบประสาท หากได้รับในปริมาณที่เหมาะสม จะกระตุ้นให้อารมณ์ดี รู้สึกสบาย ลดความเครียด คลายกังวล ในบุหรี่มีปริมาณนิโคตินคงที่ ปริมาณที่ได้รับขึ้นอยู่กับการสูบของคุณ หากอยากได้ในปริมาณนิโคตินสูง คุณต้องสูบบุหรี่หลายมวน ส่วนบุหรี่ไฟฟ้าปริมาณนิโคตินขึ้นอยู่กับระดับความเข้มข้นในน้ำยา ซึ่งคุณสามารถเลือกระดับความเข้มข้นได้อย่างอิสระ ตั้งแต่สูงสุดถึงน้อยสุด หรือแม้กระทั่งไม่มีนิโคตินอยู่เลย งั้นข้อนี้ขอสรุปว่า คุณไม่สามารถเลือกปริมาณนิโคตินในบุหรี่ได้ ส่วนบุหรี่ไฟฟ้าคุณสามารถเลือกได้ตามใจชอบ อาจจะเลือกระดับนิโคตินเข้มข้นสูงในช่วงแรก เมื่อร่างกายปรับตัวได้ก็ค่อยๆลดระดับนิโคตินลงมาจนเหลือศูนย์ และเลิกสูบบุหรี่ได้ในท้ายที่สุดค่ะ สาม ผลที่จะได้รับต่อร่างกาย แน่นอนว่าการสูบบุหรี่ก่อให้เกิดสารพิษต่างๆต่อร่างกายมากมาย ซึ่งทำให้มีผลร้ายกับร่างกายของคุณเต็มๆ ถ้าอย่างนั้นลองลดการสูบบุหรี่แล้วสูบบุหรี่ไฟฟ้าไปด้วยล่ะ ก็คงมีผลร้ายกับร่างกายในเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างสูงอยู่ แล้วถ้าสูบบุหรี่ไฟฟ้าอย่างเดียว แน่นอนว่าบุหรี่ไฟฟ้าไม่มีการเผาไหม้ ก็จะลดสารที่ก่อมะเร็งต่างๆไปได้มากมาย โดยมีบทความจาก American Public Health Association ระบุว่าในบุหรี่ไฟฟ้านั้นมีความเสี่ยงน้อยกว่าบุหรี่ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และสุดท้ายถ้าไม่สูบอะไรเลย แน่นอนว่าร่างกายของคุณก็จะไม่ได้รับผลร้ายใดๆ ปอดของคุณก็จะใสกริ้ง ข้อนี้ดีที่สุดเลยค่ะ สี่ ความคุ้มค่า เรื่องนี้ค่อนข้างที่จะพูดยาก เนื่องจากมีหลากหลายปัจจัย และแต่ละคนมีปริมาณในการสูบแตกต่างกันออกไป งั้นจะขอนำเสนอในมุมของเราเอง ย้ำว่าเป็นการนำเสนอการสูบของเราเองนะจ๊ะ หวังว่าคงไม่มีดราม่าค่ะ เริ่มก่อนหน้านี้นะคะ เราสูบบุหรี่สองวันเนี่ยต่อซอง ดูดยี่ห้อที่มีชื่อว่าอะไรคาคาสักอย่างหรือว่าอาจจะเป็นเอ๊ะคาหูไม่รู้เป็นอะไร เอาไม่ใช่ค่ะ ราคาซองละหนึ่งร้อยสามสิบแปดบาท ถ้าคิดเป็นต่อสัปดาห์จะเสียตังค์เท่ากับ สี่ร้อยแปดสิบสาม บาท ถ้าเป็นต่อเดือนล่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง บาทพระเจ้า และถ้าต่อปีล่ะ สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ บาท โอ้โห กระเป๋าฉันนะคะ สามารถช้อปปิ้งแบรนด์เนมไปได้แล้วค่ะหลังจากนั้นลองหันมาสูบบุหรี่ไฟฟ้า pod system หัวน้ำยาหนึ่งหัวตกหัวละ สองร้อย บาท เราใช้ประมาณ สามสี่ วันต่อหนึ่งหัว เน้นนิโคตินสูง สูบไม่กี่คำก็อิ่มแล้ว จะได้ไม่ต้องเปลือง ตกสัปดาห์หนึ่งก็แค่สองหัวเท่านั้น คิดเป็นเงิน สี่ร้อย บาทต่อสัปดาห์ ถ้าเป็นเดือนก็จะเสียตังค์เท่ากับ หนึ่งพันหกร้อย บาท ถ้าตกเป็นปีล่ะ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย บาท เอ้ยยังพอรับได้นะเนี่ย เฮ้ย ประหยัดไปได้ตั้ง สามพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ บาท สามพันเก้าร้อย ก็เกือบ สี่พัน แล้ว สี่พัน นี้สามารถไปกินบุฟเฟ่ชาบูโอมากาเสะได้แบบชิลๆเลย มันไม่ใช่น้อยๆเลยนะ แถมสุขภาพปอดก็ดีขึ้นด้วยค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นวิธีการเปรียบเทียบราคาง่ายๆ ใครสูบเยอะสูบน้อยก็ลองเอาไปคิดเล่นๆกันนะคะว่าแบบไหนประหยัดกว่าและแบบไหนเป็นทางเลือกสุขภาพที่ดีกว่า เป็นอย่างไรกันบ้างล่ะท่านผู้ชม หวังว่าสี่หัวข้อนี้จะช่วยให้เข้าใจความแตกต่างระหว่างบุหรี่กับบุหรี่ไฟฟ้าได้มากยิ่งขึ้นนะคะ อะไรปลอดภัยกว่าควรเลือกใช้สิ่งใด ก็คงต้องให้ท่านผู้ชมช่วยไปคิดพิจารณากันเองแล้วล่ะค่ะ ย้ำอีกครั้งไม่ได้บอกว่าสูบบุหรี่ไฟฟ้าแล้วจะปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างน้อยมันสามารถช่วยให้ผู้สูบลดความเสี่ยงที่จะได้รับสารที่เป็นอันตรายจากการเผาไหม้ อย่างน้อยก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกให้กับนักสูบ เพื่อใช้ทดแทนการสูบบุหรี่ การเลิกบุหรี่ได้ในท้ายที่สุดนั่นเองค่ะ คลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไร โปรดติดตามตอนต่อไป ถ้าคุณสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าคือทางเลือกของคุณ แต่ถ้าหากคุณไม่สูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าก็ไม่จำเป็นสำหรับคุณค่ะ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ